สวัสดีครับ กับผมชื่อนายวัชระ ชาดีกร มาจากโรงเรียนสหราษฎร์รังสฤษดิ์วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการผลิตไส้หมอนอิงจากพลาสติก แทนการใช้นุ่นหรือใยสังเคราะห์ เพื่อลดการสะสมของฝุ่นหรือแบคทีเรีย เพิ่มกลิ่นหอมด้วยผิวมะกรูดและตะไคร้ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียด้วยนาโนซิงค์ออกไซด์ครับ ปัจจุบันผมพบว่ามีขยะและพลาสติกเป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้คนส่วนมากมักจะทำลายด้วยวิธีการเผาไหม้ จึงทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศมากจนเกินไป จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ดังนั้นเพื่อเป็นการลดจำนวนถุงพลาสติก ผมจึงนำมาทำเป็นไส้หมอนอิง แทนนุ่นหรือใยสังเคราะห์ โดยมีการทดสอบแรงกดทับ การคืนตัวและความหนาของชิ้นหมอน ที่ทำจากถุงพลาสติก และเพื่อเป็นการลดจำนวนเชื้อแบคทีเรีย ผมจึงนำมะกรูดกับตะไคร้แช่ในนาโนซิงค์ออกไซด์เพื่อที่จะให้มีกลิ่นหอมด้วยครับ ท่านคณะกรรมการสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากโปสเตอร์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ